สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตั๊กก็จะมาใส่วิกผมนะคะ ไปตลาดกันนะคะ วันนี้ตั๊กก็จะใส่วิกผม วันนี้จะใส่ผมสั้นนะคะทรงผมสั้นบ๊อบ บ๊อบมอต้นนะคะ เห็นไหมคะ บ๊อบมอต้นนะคะ เราเซตเข้าก่อน โอเค วางไว้ อันนี้จะเป็นผมตั๊กจริงๆนะคะ ผมจริงๆเลย แต่ว่าผมตั๊กอ่ะบางมากแล้วก็ยาวช้ามาก ยาวช้ามากนะคะเนี่ย ได้ประมาณ 2-3 ปีแล้วนะคะ ยังมีอยู่แค่เนี้ย แล้วก็บางแล้วก็หัวตั๊กอาจจะแบน แต่งหน้ายังไงมันก็ไม่สวยนะคะไม่ดูไม่ปังดูไม่แบบ ไม่สมบูรณ์นะคะ ก็เลยแต่ก่อนตั๊กเป็นคนที่ชอบต่อผมมาก เพราะว่าผมตั๊กบาง แต่ทีนี้ต่อไปต่อมามันทำให้ผมเราหลุด แล้วก็เป็น หลุดเป็นมัดๆไปเลยนะคะ มัน แล้วก็แตกปลายไปด้วย แล้วก็ผมเสียไปด้วยนะคะ ตั๊กก็เลยใช้วิธี หาฮาฟวิกครึ่งหัวนะคะฮาฟวิกครึ่งหัวนี่ตั๊กจะชอบมากเลยทีนี้เรามา ใส่วิกกันนะคะ แบ่งผม ด้านหน้า แล้วก็ เอาผมตรงเนี้ย ไขว้หูเราไว้นะคะ แล้วก็ใช้หนังยางรัด รัดเลย รัดประมาณนี้นะคะ ดูหัวตั๊กแบนมาก มันไม่ได้ volume อ่ะ มันไม่โอเค มันดูไม่สวย มันดูไม่สะดุดตา นะคะ มันดูไม่สวยอะค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปสะดุดตาใคร แต่ว่าเราก็อยากสวยเนาะ เราก็อยากสวย อยู่บ้านเฉยๆก็อยากสวยค่ะ อย่าปล่อยตัวนะคะ ยิ่งใครที่มีสามีแล้ว คิดว่า ไม่จำเป็นต้องแต่งหน้า ไม่จำเป็นต้องทำผม อันนี้คือเตรียมตัวเป็นแม่ม่ายได้เลยนะคะ ถ้าคิดแบบนี้นะคะ จริงๆค่ะ ไม่มีใครที่ไม่ชอบมองคู่ตัวเองนะคะ ทุกคนชอบมองอยู่แล้ว ชอบชม ชอบชม ชอบแบบว่า มันมีความรู้สึกแบบว่าชอบมอง ถ้าสมมติว่าคู่เรายิ่งคนที่รักกันอยู่แล้ว ดูแลตัวเองอย่างดีนะคะ มันก็จะเป็นผลดีใช่ไหม แต่ว่าส่วนมากคนจะลืมว่าแต่งงานไปแล้วปล่อยเนื้อปล่อยตัว ทำตัวเองดูโทรมอะไรอย่างเงี้ย หรืออีกภาษาหนึ่งก็คือทำตัวเองซกมกนะคะ ไม่ไหวนะคะ ไม่ไหว เราก็ต้องหาอะไรที่มา request ตัวเองให้คนที่อยู่ข้างเราอ่ะมี feeling กับเราตลอดนะคะ โอเคเรามาใส่วิกกัน ตัวนี้จะเป็นที่เสียบนะคะ ที่เสียบ กลางเริ่มหัวตรงนี้นะคะ ที่เสียบ ส่วนป๊อกแป๊กเราป๊อกแป๊กเนี่ยจะมีอยู่ด้านข้างนะคะ ด้านข้าง ส่วนตัวด้านล่าง ตัวนี้นะคะจะเป็นที่ปัก เนี่ยค่ะ ที่เก็บผมปักตัวนี้ ส่วนตัวยางตัวนี้นะคะส่วนมากแต่ก็ไม่ได้ใช้แต่ก็เก็บไปเลย เก็บยังไงก็ได้ ไม่ได้ใช้ค่ะมันเป็นตัวพยุงผม แต่ว่าไม่ได้ใช้เลย ใครที่ใส่วิก แล้วติดนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ คุณสวยตลอด 24 ชั่วโมง <laughs> อย่างตั๊กก็ติดแล้ววันไหนไม่ได้ใส่ รู้สึกว่ามันเป็นเลิมๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ เป็นแบบ เป็นไม่โอเคอะค่ะ ตัวนี้คือเซตมาให้แล้ว เราไม่ต้องไปเสียเวลา นั่งรอคิวร้านทำผมนะคะ ไม่ต้องเสียเวลา ถ้าสมมติว่าทำผมเสร็จแล้วใช่ไหมหมดประมาณสัก 300-400 อ่ะ หมด 300-400 แล้ววันหนึ่งเราก็ต้องมาได้สระอีก 2-3 วันเราก็ได้สระมันก็ไม่มีทรงอีกแล้วอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือทำสีผมแล้ว ไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งที่เราแบบสั่ง มันอาจจะเป็นเพราะว่าผมเรา หรือว่าอาจจะเป็นที่เคมี ไม่โอเคกับผมเราอย่างเงี้ยตัวนี้จบเลยนะคะเรามาใส่พร้อมกันเลยนะคะ อาจจะพูดไม่เก่ง แต่ว่าเดี๋ยวก็เก่งนะคะ โอเค ตัวนี้ปักเลย เริ่มหัวนะคะ โอ้โห มีตัวเล็กช่วยทำด้วย ส่วนตัวป๊อกแป๊กตัวนี้นะคะทำแบบนี้ แล้วก็เสียบเบาๆ ไม่ต้องดึงนะคะ ไม่ต้องดึง เอาแบบว่าให้มันสบายหัวของเรานะคะ ติดเลย แป๊ก เห็นไหม เห็นไหม เริ่มมีวอลลุ่มแล้ว โอเค ฉากสุดท้ายนะคะ แล้วก็ เก็บผมนะคะ ไม่ต้องสนใจว่าของปลอม ปลอมหมดหน้าเลยค่ะตั๊กเนี่ย ปลอมแบบนี้หากินง่ายดีนะคะ <laughs> จะบอกให้ไม่มีใครไม่ชอบของสวยงามนะคะ โดยเฉพาะแบบว่าเราไปติดต่อประสานงานอะไรที่ไหนก็ช่างนะคะ คนที่แต่งตัวดูดีแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ผมตักยาว ผมตักยาวแต่ก็เก็บดีกว่า เก็บด้านหลังเลย เพราะว่าฮาบิกเรามันเป็นผมสั้นเนาะ โอเค ถ้าใครที่มีกิฟต์นะคะ ก็เอากิฟต์มาปักได้แต่วันนี้ตั๊กไม่มี ตั๊กจะใช้วิธีเสยผมแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหม หรือว่าใครที่อยากได้ใส่ไปอ่อยผู้ชายเบาๆ หรือว่าใส่อ่อยสามีเบาๆ ก็ได้นะคะ ได้หลายดอกด้วย ใส่วันแรกสามีไม่รู้เลยหูยตัวเองทำไมสวยจัง ตัวเองไปทำผมเหรอ พะนะ <laughs> <laughs> เห็นไหมคะ โอเค เสร็จแล้วเห็นไหม ไม่ต้องไปนั่งรอเลย น้องทำอะไร น้องเอาของแม่มาใช่ไหม อ่ะสวัสดีก่อน สวัสดีก่อนลูก สวัสดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ โอ้จิ้มตาแม่ น้องจิ้ม